อันเด้
หึ อืม ลูกใหญ่แล้วบ่ฮะ สองตัวไปใส่เลยหึ
ไปนั่นละที่เรื่องงัวว่านนี่ไปนี่คือ ไป
โอ้ย
ไปดีพี่น้อง ว่านนี่ไปเลี้ยงงัวนี่ลูกสาวให้อยู่อีกแล้ว <laughs> ก็เลยอยู่
อ่ะเป็นไงจะได้ซื้อให้
ยายใจดีซื้อมาก็ให้อีกแล้วบ่ขอบใจหลายๆเด้อ ใจหลายๆเด้อคุณยายใจดีให้ร่ำให้รวยให้ห่างให้มีเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
อยู่เฮือนผู้เดียวเถียงนาผู้เดียว
จ้าเข้าไปโรงเรียนให้
เจ้าพ่อกับน้องสลาไปโรงเรียนพี่น้อง แล้วก็ลงไปเวทอาหารไปกินเบียร์หน่อย
มื้อนี้ ไปกินเบียร์อีก
ปองหนึ่งเพิ่นก็
<laughs> เนี่ย แน่เพิ่นมากได้อันนั้น
อืม แล้วก็บ่ได้กินหลายดอกก็กินปองหนึ่ง
โอ้ยจังว่ากินแล้วเจ็บเลยแล้วอ่ะ
มักพริกยังบ่ได้ขายเลยพริกนะ
ยังไม่ได้ขายบ่
ข้าวสิตากไว้
บ่ได้ไล่สดไล่เซ็ตบ่
ปัญหามันมีปัญหาทางบัญชีไทย
เดี๋ยวนี้
ทางไทยเองมันมีปัญหาหลาย เพราะว่าบัญชีม้าหลาย เขาตรวจสอบเดี๋ยวนี้
อืม
ก็เลยคุณอาวก็เลยอยากงดซะก่อนช่วงนี้เพราะว่า มันเคลื่อนไหวตลอดก็ย้านมันมีเกิดปัญหา
อืม
ของบางคนมันก็ถูกปิดบัญชีเดะ ถูกตรวจสอบถูกหยังหลายอย่าง คันแบบว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีเองก็แม่นอยู่ดอก
นี่เฮาเพิ่นบ่แม่นเนาะ
อืม อืม แก้ไขมันสิยาก
อันที่เพิ่น อันที่เขาอะ
แหมกินข้าวกับหยังก่อน
เขา บ่ได้มีแนวกินมื้อนี้ กินอีหลาข้าวผัด อีหลาเฮ็ด ผัดข้าวแล้วก็พากันกินเมื่อคืนนี่แต่คืนนี่
อืม
พ่อก็กินกับอีหยังมื้อเช้านี่กินข้าวหุงละละนี่แหละแล้วก็ไป มื้อก่อนนั่นยังว่าขาไก่ แม่ก็บ่ได้ไปถามเบิ่งตลาดยังว่าคันถามเบิ่งตลาดก็สิฮู้
ไปถามมันก็ให้บ่ได้ถาม เวลาจะไปส่งตลาดเขา
อืม
เจ้าเขาขายแนวใดเขารับส่งแนวใด
อันว่าโลสามสิบสี่สิบก็ค้าขายเขามันก็เขาก็ซื้อราคาหนึ่ง
เออ คันโลบ่ได้ก็โลสามสิบก็ยังขายได้สามสิบพันพี่น้องขายประมาณห้าสิบบาทเนาะ
อืม โลละห้าสิบบาท คืออยู่ ยามนี้มันก็จะขึ้นมักพริกอยู่แล้วเนาะ
ห้าสิบหกสิบ ไปถามมันก่อน เรายังบ่ได้เข้าตลาด คันเข้าก็สิถามเพิ่น
บ่ได้เข้าตลาดจะเครือแล้ววันอาทิตย์พุ่นแหละจังสิไปเนาะ
ถามแถวร้านขายผักขายหยังนะครับ ซื้อ แซลมอนเราบ่ได้ไปส่งบ่ซะเดี๋ยวนี้
หืม
แซลมอนเรายังบ่ได้ปลูกบ่
ม่วนจ้ะ
มอนผิวเนี่ย
จักบ่ได้ถามเขา เขาเอาไปส่งนะพูนแล้วเขาพุ่นแต่เก่าพอดีช่วงแล้วเขาอัน ดีเขาหวานใหม่นะดีเขาเอา
อืม
ไปส่งตลอดอัน
ปลูกหลายซ้ำเอา
อันนี้บ่ได้ถามพ่อมาแล้วพ่อมาก็บ่ได้ถาม
ให้ผมมาแล้วก็ไปส่งบ่
อืมมันก็ไปส่งคือกัน
มาถามไม่รู้อะเบิ่งเราถามให้
อย่างบ่ได้หลายก็ได้ทุนก็เอาดอกได้ทุนกำไรมันอันนั้นก็ยาแล้ว
กระป๋องละเท่าใดก็เก้าร้อย
ปองบ่นะห้าร้อย
อืม
แต่พอปองมันนี่ก็ห้าร้อยบัดค่าพุ้ยค่าหยังหั่นเด้ ค่าพุ้ยค่าแนวสีดมันเด้
อืม
เอาไว้หกเจ็ดแสนเจ็ดแสนแปดแสนนี่แหละหมองนี่แหละ
ประมาณพันกว่า
อืม งานพันกว่าพันกว่าบาทนี่แหละ
พันห้า ประมาณพันห้าซะ
ทุนมันน่ะ
ทุน
ได้ทุนมันก็เอาดอกนะวะ
บ่ได้บ่หลายโลเติบไปส่ง บ่หลายก็โลละห้าสิบบาทก็ยังขายได้เนาะ
อืมคันได้โล
สิบโลก็ห้าร้อยเลย
ก็ได้อัน ทึนมาพริกแล้วก็ได้ทึนโพยก็ มันแห้งไปดอก
อืม
ทึนแห้งงานอีหลาให้ติมันเห็ดอยู่เบิดมือเบิดเว้นเห็ดบาปกับมัน
แม่น ฝากอุดหนุนช่วยซื้อหมากพริกแหน่เด้อคุณแม่เด้อ
อืม หากเอานันช่อยเด้อมีแต่
หมากพริกที่เราถ่ายมื้อนั้นแหละ
น้องสาวเด็กเห็ด
กำลังงามกำลังสุก โลละบ่แพงค่ะ คุณแม่ก็ได้
โลห้าสิบบาทนี่แหละ
โล โลหกสิบบาทค่าโอนนะคะ
ห้าสิบหกสิบบาท
รวมค่าโอนนะคะ ประมาณหกสิบ ถูกสุดแล้วนี่โลหกสิบ
อืม
อยู่ไทยอาจจะบ่ได้ที่ตอนนี้โลหกสิบหรือโลละร้อย
โลโลละร้อยคือเขาหออยู่ไทย
ประเทศว่าโลละร้อยบ่ได้ว่าอยู่ไทยนะ
อืม โลละร้อยอยู่ไทย
ผู้ใดอยากซื้อราคาสูงก็ได้เด้อค่ะ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
ฝากอุดหนุนซื้อมาพริกซอยนี่เด้อพี่น้อง
มักพริกกัน กำลังงามกำลังสุก
อีอันม้วยน่ะขอชื่อน้ำเช้าพันเมื่อ
อืม
วานนี่อีหล่ะวะ มันก็เก็บมาให้เช้าพัน
มวยไส
อีม้วยบาดาบอนี่แหละมันอยากได้มักพริกดิบเคี้ยวแล้วก็เก็บมักพริกดิบให้ ทำไมซื้ออยู่ตลาดก็บ่ได้แล้วประมาณสามสิบพันถูกแล้ว
จ้าพันน้อยเดียวได้ประมาณขีดสองขีด
อืม โอ้ยคือกำซ้ำนี่เลยถ้าแม่นแท้นะก็กำเดียวง่างๆนั่นนี่ก็พอแล้วเขาเอาขายสิบพันน่ะเนาะ
ประมาณสองขีด ขีดละสิบพัน
ประมาณขีดกว่าๆนะเอื้อยเอ้ย ขายของเขาเลย อ่ะ ถ้าแม่นว่ามันอันได้คั่วได้ต้นซ้ำกันเบิดอ่ะมันก็ข้างใหม่ มันก็สิเสมอกันอยู่ดอกอันนี้มันเหิดบ่ได้เสมอกันเห็นเนาะ
สิคั่วทันบ่ เพราะว่าช่วงนั้นก็ดำนาอยู่
ดำนาเด้เฮาดำนาแล้วบัดนี้มาคั่วน้ำหลัง
หาก็เริ่มมาคั่วหว่างดำนาแล้ว เสียหญ้ามันแล้วนี่ คั่วหว่างหนึ่งนี่
มันก็คั่ววางนี่ได้วางใดนี่เฮ้ยเนาะก็ซ้ำนั่นแหละ
อืม
เอาไก่ก็ลงไปตอดมันหั่นเด้
อืม
ตัวน่ะเขาก็ตากไว้ต้องเก็บมากับเจ้าหั่นนะ คันว่าออกตลาดกะสิอันน่ะดอกอัน อิหยังมันพอเว้านั่นร้านนั่นเด้ลูกอันคอน บ้านน้องแต่น
เออ นางก็ขายในตลาดใน
เอออีแป้งอีป้างอีหยังนั่นนะคันแม่นเฮาขึ้นไปเฮาถามกะ เฮาก็ถามว่าใคร
ร้านเลยร้านยายตุ๊กไปหน่อยหนึ่งก็สิ
อืม
ฮอดทางเข้า
มันก็ซื้อมาคือกันมันมาซื้ออยู่ทางปากเซอีหยังกะ
กกมะขาม
มันเอาผัวอยู่พุ่นบ่จังว่ามันขายเครื่อง
จักคือกันครับบ่ได้
เฮาบ่ได้ออกตลาด เบอร์อันนายพาดนะกะ ถิ่มไปกับน้ำโทรศัพท์หน่อยตัวพุ่นนะ
เรายังขายตลาดใหม่เขายังขายตลาดเก่าเขายังขายตลาดใหม่หรือตลาดเก่า
ตลาดใหม่มันก็อยากเบิดเลยนะ
ตลาดใหม่เขายังขายอยู่บ่
คน มันโลคูลูมขึ้นไปพุ่นเบิดเลย
เพราะว่า มันบ่ค่อยได้ขายทางนี้เบิ่ง
อืมบ่ค่อยได้ขายแต่คนก็ส่วนหลายก็ขึ้นไปพุ่นของแน่มันของก็หลายทั้งนั้นเนาะ
อืม
บัดตลาดตัวนี้เพิ่นของมันก็บ่หลายบัดนี้ซื้อเพิ่นบ่บ่ได้เต็มที่เด้
ร้านใหญ่ใหญ่เขาเริ่มขึ้นไปหลายคนเลยครับ พวกขายของ
ยังเหลือแต่น้อยๆนะ
ยังแต่แต่พวกอาหารสด คันแม่น
อืม
ขายหมูขายหยังก็ยังบ่เห็นขึ้นไป
แล้วซ้ำยังซ้ำหนึ่งนะทางนี้
อาหารสดก็เริ่มขึ้นไปหลายแล้วทางพู้น อุ้ยเคียงมาน้อย
ของตัวนั้นของตัวนั้นมันเป็นตลาดเก่าตะกี้อยู่แล้วเนาะ
อืมตลาดเก่าแต่กี้แล้วไฟไหม้ เข้ามาก็เลยเฮ็ดตลาดใหม่ขึ้นมา
เฮ็ดตลาดใหม่มันก็ใหญ่กว่าก็ใหญ่กว่าเก่าอีก
รองรับ เฮ็ดตลาดใหม่รองรับขึ้นมา แล้วจั่งบูรณะตลาดเก่า
มึงเต็งลูกมึงวะ
กินนมบ่จัก
ดีเอ้ย
ก็ถ้าถามตลาดเขาพู้นแหละ ส่งก็สิบ่ส่งฮอดเดือนสิบสองพู้นบ่สิเบิดไวแท้บ่
ฮะ
ก็สิหลายชุดอยู่ติเนาะ
เออก็มันห้องกับอันหมากมันห้องก็ยังเริ่มใหญ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็เป็นหมากต้นบ่ทันหมากปลาย
อืมมันกำลังหมากเหงามันอันนี้นะเหาคายนี่นะ
สามสี่ชุดพู้นแหล้วจั่งสิเป็นหมากปลายก็ได้
เต็งลูกได้ขนาดนั้น
ไปเบิ่ง
หาก่อนเต็งลูกแล้วลูกว่านี่ก็เต็งลูกจนจะตายน่ะเต็มปากเด้น่ะแม่นแล้วฮะ
อยู่ไสหึ โอ้ยบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยงงบาง
นี่ มึงเต็งลูกนะมึงเต็งลูกมึงเต็งลูกออกนะแม่เต็งลูกลูกที่ตายนี่ห่ามึงเลยนี่
นี่
ตัวแท้ๆเต็งลูกลูกเขายัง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 กระเชยอยู่นั่นเต็งจนมันสิตายนั่น
ลงไปเบิ่งทางลุ่มก่อน
จะไม่ซ่า
ข้าวเขาเริ่ม
คุณแม่
ข้าวเขาเริ่มเหลืองแล้วได้แม่อยู่ทางบ้าน
เออ
ในเรือนก็เริ่มแล้วได้สิพอเหมาเลยอันนี้ก็เริ่มออกเออพี่น้องบ่เห็นซ้ำข้าวเขาแล้วได้ข้าวในเรือนก็เริ่มซ้ำข้าวเขาแล้วเริ่มออกลายแล้วข้าวก็ได้พี่น้องน้องสาวน้องสาวนะไปเลี้ยงวัวไปคนเดียวเพราะว่ายามนี้ถ้าพ่อกับน้องสละไปโรงเรียนก็เลยบ่มีไผเลี้ยงมีไผนอกจากน้องสาวผู้หญิงเนาะจากสวนมันจากสวนบักพริกจากเลี้ยงวัวช่วยแม่ที่จริงแต่กี้นางไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบัดนี้นางสงสารแม่คือยามนี้ยามนี้มาเนาะถ้าพ่อน้องสละก็ไปโรงเรียนซี้นะแล้วบัดนี้บ่มีไผอยู่นำเฒ่าแม่อื้อก็เลยนางก็เลยกลับมาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านมาอยู่นำแม่หนูก็คือเห็นนี่แหละไปหั้นมานี่ตลอดถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นหาเงินเนาะอย่ามาโซนกูเด้อนี่ก็ได้ว่าสิดามีบ่วะโอ้ยมีอยู่ หมักผักหมักน้ำ นี่ใส่ลูกมันนะฮะ ลูกสามโตพี่น้องเอ้ยหมาก็ได้
โอ้ลูกคนเดียว เที่ยวแต่เต็ง เมื่อคืนนี่ก็เต็งเถื่อตาย ห้องเอกเอกกับเจ้าก็นอนในเป๊กก็เซ้ยจนแม่เอิ้นมาใส่ มองเลยไม่ยังว่ามาหน่อยนะคือมาสิตายแค่เสียงมันนั่นว่ะ
โอ้ย
แล้วก็บ่งเพราะว่าเต็งลูก
ฝนตกใช่มันบ่มันคือเงียบไป
มันห้องมันบ่อนมันลงไป
จะเครื่องยังอยากนี่พี่น้องเอ้ยเต็ม ผ้าตังนี่ก็ไว้ตากมัน
เอาตังแง่ง มันตากมันมันเลี้ยงมันมาขังเลี้ยงไปท้องปีน
จิ โอเคพี่น้องก็เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ แนมลงไปงามอันนี้
เขาเอาเทศในเมื่อแล้วบ่